ความไวของระดับน้ำฟองกลมนะคะ จะอยู่ที่ แปด ลิปดานะคะ ต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับกล้องระดับอัตโนมัตินะคะ ยี่ห้อ PENTAX นะคะ รุ่น เอ พี สองสองแปด ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีสเปคอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ กล้องระดับอัตโนมัติยี่ห้อนี้นะคะ จะเป็นระบบเห็นภาพตั้งตรงตามธรรมชาตินะคะ จะมีกำลังขยายนะคะถึง ยี่สิบแปด เท่านะคะ ค่าตัวคูณคงที่นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ ระบบมองเห็นภาพชัดใกล้สุดนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เมตรค่ะ มีระบบอัตโนมัตินะคะ โดยใช้ compensator นะคะ ที่มีช่วงการทำงานนะคะของระบบอัตโนมัตินะคะ บวกลบ สิบห้า ลิปดาค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ของเลนส์ปากกล้องนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตรนะคะ ขนาดความกว้างของภาพที่เห็นในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง องศาค่ะ สามสิบ ลิปดาค่ะ ความละเอียดในการทำระดับของกล้องตัวนี้นะคะ ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ ความไวของระดับน้ำฟองกลมนะคะ จะอยู่ที่ แปด ลิปดานะคะ ต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ มีจานองศาอ่านมุมราบนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีขีดกำกับบอกทุกๆ หนึ่ง องศาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวกล้องค่ะ จะมีโครงสร้างกันน้ำนะคะ ตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบห้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องตัวที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ